สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายกันนะคะทุกท่านเพื่อที่จะเสริมสร้างร่างกายให้มันแข็งแรงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าฝนตกก็เลยยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็คิดว่าจะออกไปอยู่นะคะ ก็เลย คุยกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยนะคะ หรืออาจจะไม่เล็กน้อยอาจจะหนึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นการออกกำลังกายของเรานะคะ เชิญทุกท่านมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจบุญญาภาในการออกกำลังกายนะคะ คือออกกำลังกายแต่ละครั้งนี่ก็ต้องการกำลังใจจากท่านผู้ชมค่ะ <laughs> เดี๋ยวดื่มน้ำซะหน่อย วันนี้ไม่ได้ออกวิ่งเลยเพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนก็เริ่มหยุดแล้วแหละ แต่ว่ามันก็แฉะนะคะ ก็เลยไม่อยากออกไปข้างนอก ขอบพระคุณหนึ่งล้านดวงตานะคะที่ ที่มองมายังบุญญาภาพินิจพลชาแนลนะคะ ก็ออกกำลังกายอย่างที่บอกนะคะ ก็พยายามยืดเส้นยืดสายนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราได้แบบกล้ามเนื้อเราได้รับการยืดหยุ่นเนาะทำทำไปเลยนะคะ ไม่มีจังหวะจะโคนอะไรนะคะ ขอให้มันได้รับการยืด ยืดมากๆนะคะ โดยเฉพาะสะบักของเรานี่ มันก็จะติดนะคะ สะบักของเรา มันเคยล้มด้วยนะคะ ก็จะติด ก็พยายามให้มันแบบโน้มไปข้างหลังเยอะๆนะคะ หรือว่าแค่ทำอย่างนี้นี่ มันก็จะทำให้แบบ แขนของเราได้รับการยืดหยุ่นนะคะ แล้วเขาบอกว่าทำแบบนี้นี่ มันจะทำให้ตรงต้นแขนของเราไม่ย้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ก็รู้สึกว่าจะหายย้วยไปนิดนึงอยู่นะคะ <laughs> I talk with my audience.
Oh.
<laughs> <laughs> พ่อบ้านจะเข้ามาหยอกนะคะ ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนล่ะ ไม่งั้นแกก็จะเข้ามา เล่นด้วย อองอองขอบพระคุณนะคะที่ทักทายเข้ามานะคะ อย่ากดอย่าลืมกดติดตาม บุญญาภาพินิจพล Channel นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ อองอองหรือเปล่า <laughs> ต้องขออภัยนะคะ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะ รับชมกันนานๆหน่อย นบ นบสุพร นบสุพร สวัสดีค่ะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ สวัสดีนะคะ น้องนบสุพรนะคะ แล้วก็ อองอองหรือว่ากดติดตามแล้วค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่กดติดตามแล้วนะคะ ดีใจนะคะ มี ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วก็ กดติดตามแล้วนะคะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะ ยืดเส้นยืดสาย จะทำให้ กล้ามเนื้อของเราได้รับการยืดหยุ่นนะคะ ก็สบายดีกันนะคะ น้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องบุญญาภาพินิจพล Channel นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีกินมีใช้นะคะ เมื่อวานไปเที่ยวที่ตลาด ตลาดสด ตั้งแต่มาอยู่ที่ออสเตรเลีย หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ เราอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ออสเตรเลีย เป็นเวลา สิบแปด ปีกว่านะคะ แต่ก่อนไม่ได้มาอยู่จริงจังแบบ แบบเที่ยวมาเที่ยวไปนะคะ แต่ก่อนนั้นก็ เราไม่เคยไปเดินตลาดแบบตลาดสดแบบนี้เลย เราก็ลงคลิปยาวเอาไว้แล้วนะคะ ไปซื้อส้มตำลาวมากิน โอ้ยอร่อย เพราะว่ามันรสชาติจัดจ้านนะคะ เมื่อวานหนูไปกินไก่ เค เอฟ ซี มาค่ะ จากน้องอองอองนะคะ เออ อร่อยไหมหนู มันมันจะเป็นไก่ทอดใช่ไหม ไก่ เค เอฟ ซี น่าจะเป็นไก่ทอดเนาะ พยายามหลีกเลี่ยงของทอดอย่ากินมากนะลูกนะ เพราะว่า ถ้าหากเราโตขึ้นมันก็ จะ สะสมไขมันอะไรอย่างนี้ เพราะว่า อันนี้บุญญาภาพินิจพลในฐานะที่เป็นครูมาก่อน เป็นครูอนามัยโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้างานอนามัยโรงเรียนเนี่ย ก็ จะ เห็นว่าเวลาเราให้หมอมา มา ตรวจฟัน คือเด็กนี่ก็จะต้องได้รับการทำฟันนะคะ มาตรวจฟันผุฟันอะไร เด็กเด็กกินแบบน้ำหวานของทอดทำให้มีฟันผุเยอะนะคะ ยุทธชัย เดี๋ยวนะคะ ทำไมมัน อ๋อ รู้แล้วต้องมาอย่างนี้ โอเค ขอบพระคุณ อืม อ่านเฉพาะตัวหลังนะคะ มินินะคะ ทักทายเข้ามานะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้แบบร่างกายของเราได้รับการยืดหยุ่นนะคะ นี่นะคะ อันนี้การทรงตัวนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ให้หน่อย <laughs> กดไลค์กดติดตามนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ไม่เป็นนะ บุญญาภาซ่อนยุทธชัย คือเมื่อกี้เราก็ซ่อน ข้อความ ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็ คือเราก็ต้องซ่อนเนาะ ถ้าพูดถึง ก็พยายามแบบทำไปด้านหลังให้ได้เยอะๆนะคะ ด้านหลัง ทักทายได้นะคะ ไม่เป็นนะ กดแล้วขอบพระคุณนะคะ กบขอบพระคุณมากตอนนี้ ท่านผู้ชมเหลืออยู่หนึ่งล้านดวงตานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ได้ หนึ่งล้านยอดไลค์แล้วนะคะ ก็จะออกกำลังกายอย่างน้อยๆให้มันได้สามสิบนาทีนะคะ สามสิบนะสามสิบนาทีเป็นเป็นที่หมายนะคะเพราะว่า วันนี้ก็กะว่าจะไปที่ ไปที่ในเมืองนะคะ ไปที่ตลาดเมื่อวานนี้แหละ จะไปอีกนะคะก็เลยแบบ อาจจะออกกำลังกายสัก สามสิบนาทีเป็นที่หมายตอนนี้ก็ได้ เก้านาทีแล้วนะคะได้เก้านาทีแล้ว อย่าลืมกดติดตามกันนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชม บุญญาภา พินิจพล Channel นะคะ แล้วรู้สึกว่าพุงก็จะยุบอยู่นะคะพุง ห้าล้านดวงตานะคะ อย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะเหวี่ยงขึ้นไปให้มันได้เยอะๆนะคะจริงๆแล้วมันจะต้อง มีอุปกรณ์ด้วย ช่วย ก็พยายาม พยายามแบบ เคลื่อนไหวร่างกายทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขยับ เท้าขยับแขนนะคะ อุ้ยได้สองล้านยอดไลค์แต่เหลือท่านผู้ชมอยู่หนึ่งล้านดวงตา ก็ไม่เป็นไรนะคะ กดแล้ว ขอบพระคุณนะคะที่กดติดตามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พยายามขยับให้มันได้เยอะๆ ไม่ไม่ใช่ออกเล่นๆนะคะออกจริงจังอยู่ ขอบพระคุณนะคะเยี่ยมให้นะคะขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณค่ะ อุ้ยสี่ล้านยอดไลค์แล้ว ท่านผู้ชมน่ารักมากนะคะ ทักทายเข้ามาแล้วก็ กดไลค์ให้สี่ล้านยอดไลค์แล้วก็ ยังเฝ้าดูอยู่สองล้านดวงตานะคะ พยายามให้มัน ชิดหูให้ได้นะคะ บางทีแขนเรามันจะติดเนาะ มันจะมาชิดหูไม่ได้นะคะ ต้องพยายาม ให้มัน มาที่ หูของเราให้ได้ เพราะว่าแต่ก่อน แขนมาที่ เนี่ยมาแนบหูไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเพราะว่าเคยไหล่ติดนะคะ ไหล่ติดจนกระทั่งว่าต้องไปหาหมอ หมอก็ ฉีดยาเข้าที่ เข้าที่ต้นแขนของเราเนาะ เข้าที่สะบักของเรานะคะ สบายดีกันนะคะ แล้วก็ ตื่นเช้ากันนะคะ ที่เมืองไทยของเรา กี่โมงแล้วคะที่เมืองไทยของเราได้ไปทำการทำงานกันไหม แล้วถ้าทำนานี่ ข้าวสวยไหมคะ น- นางามไหม ขอบพระคุณนะคะ กับอิโมจิ แล้วก็ อีก แล้วก็ เขาเรียกว่ากดไลค์นะให้นะคะ เยี่ยมให้นะคะ สามล้านดวงตานะคะ สามารถทักทายเข้ามานะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ ทักทายได้นะคะ แต่วันนี้มีสามล้านดวงตา สี่ล้านดวงตา ก็ขอบพระคุณทุกดวงตานะคะ ที่เข้ามารับชม การออกกำลังกายนะคะ ฝนมันตกก็เลยไม่ได้ออกวิ่งเลย ขอบพระคุณนะคะ ที่นี่ฝนจะตกดีนะคะ เพราะว่า มันเป็นเมืองติดชายทะเลเนาะ ฝนตกบ่อยนะคะ <laughs> พ่อบ้านนะคะ ก็ แกก็ยิ้มให้ เราก็เลยยิ้มให้พ่อบ้านนะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายก็จะมีเยอะอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้คืออันไหน อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ สาม เอากี่ครั้ง เอาสิบครั้ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห โห เก่งมากนะคะ ได้สิบครั้งนี่ก็ถือว่าเก่งนะคะ เพราะว่ามัน มันยืดยากนะคะ ขอบพระคุณเจ็ดล้านดวงตานะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ บุญญาภาพินิจพล Channel นะคะ เป็นการพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายนะคะ หมุนแขนนะคะ แล้วก็พยายามขยับเท้าให้มันได้แบบได้ออกกำลังกายทุกส่วนนะคะ อุ้ยขอบพระคุณห้าล้านยอดไลค์นะคะ ทำแค่นี้เหงื่อก็ท่วมหน้าแล้วนะคะ ขอบพระคุณสองล้านดวงตาที่ยังเฝ้ามองอยู่ ไปแล้วนะ ขอบพระคุณมากนะคะ จ้า แมน แมนมินินะคะ ขอบพระคุณนะคะ Thank a lot that to come to watch at my exercising and hope that you will be enjoy ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูโรส ดูโรสทักทายสวัสดีค่ะดูโรสขอบพระคุณนะคะที่ทักทายเข้ามานะคะ อย่าลืม <laughs> อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายนะคะทุกท่าน สบายดีนะคะดูโรสนะคะ ขอบพระคุณขอบพระคุณสำหรับสติกเกอร์หัวใจรัวๆเข้ามานะคะ วันนี้วันเสาร์ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมตื่นนอนหรือยังเพราะว่าเงียบมากนะคะ จะ เก้าโมงห้าสิบสามนาทีแล้ว ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม หลายๆท่านตื่นนอนหรือยังขอบพระคุณ หกล้านดวงตาขณะนี้นะคะ ฝนมันตก ก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะอยู่ภายในห้องนะคะ ก็ จะออกให้ได้ สามสิบนาทีเป็นอย่างต่ำนะคะ อาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้ ไหล่ติดเนาะไหล่เคยติดนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้น ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ จะได้ ร่างกายแข็งแรงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบครั้งแล้ว เช็ดหน้าก่อน มีออกกำลังกายแบบหนึ่งก็คือ Dancing Pole นะคะ ก็เห็นเขาออกแล้วโอ้ สุดยอดของความแข็งแรงเลย เพราะว่าเขาปีนเสาแล้วก็เขาเหวี่ยงตัวอยู่ที่เสาอะไรต่างๆนะคะ แล้วคนที่ออกกำลังกาย Dancing Pole เขาก็แบบ แบบ มันคล้ายๆกายกรรมน่ะ น่าดูน่าชมนะคะ ก็ เคยไปเห็นมาแล้ว เขาออกกำลังกายแบบสุดยอดเลยคำว่า Dancing Pole นะคะ
Oh, maybe Susan.
ขอบพระคุณ หก ล้านดวงตาขณะนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ เพื่อนๆ ที่น่ารักทั้งหลาย
Yeah, I thought I'd give you a call before we went out. Oh, good. Going down to the market. Had cocktail. Oh, it's not too bad. It's cold and wet at the moment. Horrible weather. Yeah, yeah. We'll probably be coming back in August sometime. Mm. What this, what this place? Yeah, I think we rent it out when we come back. Mm. What that? Oh, yeah? Mm-hmm.
ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ See you later goodbye bye bye ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
Yeah, no problem.